การนี้ก็คือ เพิ่งไป เพิ่งย้ายโรงเรียนเนาะแล้วก็ไปทำงานวันที่สองผอ.ได้ชักชวนไปข้างนอกโดยมีอ่าครูอีกคนนึงโทรมาบอกว่า ถ้าพี่ติดสอนผมจะเฝ้าเด็กให้ผอ.จะพาพี่ออกไปข้างนอกเราก็ถามว่าผอ.จะพาพี่ไปไหน เด็กคนนี้ก็บอกว่าครูครูคนนี้ก็บอกว่า น่าจะพาไปไหว้พระ อ่ะแล้วก็ ว่าไปวัดไปไหว้พระที่ไหนก่อนพระเพราะว่าวัดที่โรงเรียนนะไหว้หมดแล้วก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวจะชวนพี่อีกคนน่ะที่ย้ายมาด้วยกันไปด้วย สักพักพอเราไม่ลงไป เด็กคนนี้ก็โทรมาอีกว่าผอ.ขับรถมารอหน้าตึกแล้วนะติดเครื่องรอแล้วด้วยเหมือนกับว่าเร่งรีบให้เราลงไป สักพักเราลงไปเราก็ถามว่าอ่ะผอ.คะครูอีกคนล่ะผอ.ก็ได้บอกว่าครูอีกคนติดภารกิจไปไปด้วยไม่ได้ ไม่ไม่เป็นไรมาเลย หนูก็ไม่ได้คิดว่าเหตุการณ์ร้ายๆมันจะเกิดขึ้นกับหนูเพราะว่ามันเพิ่งสิบโมงกว่ากลางวันแสกๆหนูก็คิดว่าเขาจะพาไปทานข้าวหรือว่าไหว้พระตามปกติ เขาก็พาหนูไปทานข้าว พอใกล้จะถึงเวลาสอนก็คือประมาณเที่ยงสี่สิบห้า ก็ได้ชักชวนกันกลับโรงเรียนเพราะว่ามีภารกิจ สอนอีกตอนบ่ายโมง แต่ระหว่างทางที่จะกลับโรงเรียนนั้น เขาได้พาหนูเลี้ยวเข้าม่านรูดแห่งหนึ่ง หนูก็ตกใจและพยายามตั้งสติ เราไม่ได้มีความสนิทกับเขาและด้วยความที่เขาเป็นผู้บริหารหนูคิดว่าหนูจะขอร้องเขาได้ แต่กลับไม่เป็นผลเขาเลี้ยวเขาพาหนูเลี้ยวเข้าห้องพักณม่านรูดแห่งหนึ่ง แต่หนูไม่ยอมลงรถเขาก็ได้เดินวกมาที่ฝั่งตรงที่หนูนั่งแล้วก็เปิดประตูพยายามลากพยายามดึงหนูให้ลงจากรถหนูก็ไม่ยอม อ่าพอหนูไม่ยอมหนูพยายามปัดป้องสักพักเขาก็ได้รูดซิปกางเกงของเขาลง หนูคิดว่าถ้าหนูไม่ตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง หนูต้องไม่รอดแน่ๆหนูก็เลยตัดสินใจ หยิบกระเป๋าและโทรศัพท์มือถือลงจากรถแล้วก็วิ่งออกมาจาก ม่านรูดนั้น ผลปรากฏว่าแกก็วิ่งตามหนูมาพยายามมาดึงกระเป๋าหนู หนูก็เลยตัดสินใจหนูยื้อแย่งกระเป๋าสักพักแล้วก็ตัดสินใจไม่เอาละกระเป๋า เขายึดกระเป๋าหนูไปแล้วก็เดินกลับเข้าไปม่านรูด แต่ตอนที่ก่อนที่เขาจะอ่าเข้าไปในในม่านรูดเขาได้หยุดแล้วก็รูดซิปกางเกงของตัวเองขึ้น หลังจากนั้นหนูก็รีบวิ่งออกมาไม่หนูก็หันหลังไปดูว่าเขาตามมาไหมแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองอ่ะโทรหาน้องชายให้มารับที่บริเวณหน้าม่านรูดแล้วก็ โทรไปเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้คุณครูที่เพิ่งย้ายใหม่มากับหนูฟัง ค่ะ หลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นนะคะก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองหนูก็ได้ตัดสินใจโทรไปเล่าให้กับที่บ้านฟัง พอวันที่สามตอนตอนเช้าพ่อและพี่ชายก็ได้เดินทางมาหาหนูที่บ้านพักแล้วก็มารับหนู เพื่อที่จะไปเอากระเป๋าถือของหนูช่วงเช้าวันนั้นประมาณแปด แปดนาฬิกาผอ.ได้โทรมาบอกว่า กระเป๋าอยู่ในรถเก๋งนะ วันนี้ผอ.ผอ.เอารถภรรยามาซึ่งภรรยาของเขาอ่ะหนูสนิทด้วยเพราะว่าเคยร่วมงานกันที่โรงเรียนเดิม ประตูไม่ได้ล็อกให้เปิดไปเอากระเป๋าได้เลยหนูก็ไปหยิบกระเป๋า แล้วช่วงบ่ายแกก็ได้โทรมาหาหนูอีกแต่พ่อหนูรับสายแกโทรมาถามว่าพ่อเอ่อแกโทรมาถามว่าได้กระเป๋าหรือยังหนูว่าได้แล้วแล้วตอนนี้หนูก็บอกว่าเหตุการณ์เมื่อวานอ่ะหนูเล่าให้พ่อกับแม่ฟังหมดแล้วนะตอนนี้พ่อหนูจะคุยด้วย พอพ่อหนูโทรไปคุยกับเขา บอกว่าท่านมาทำแบบนี้กับลูกสาวผมได้ยังไงท่านคิดยังไงอยู่ท่านท่านท่านคิดยังไงถึงทำแบบนี้ เขาก็บอกว่า เขายังไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ผิดไม่ต้องมาขู่พ่อหนูก็เลยโกรธแล้วก็บอกว่า ถ้างั้นก็ไม่เป็นไรแต่หลังจากนั้นอ่ะเขาพยายามที่จะเหมือนเขาแบบ บางทีเขาก็คิดได้ที่อยากจะคุยแต่เขานัดแล้วเขาก็ไม่มา แต่เขามีข้อความที่พิมพ์มาหาหนูว่า พี่ขอโทษพี่จะรับผิดชอบเองแต่พอถึงเวลาเขาก็ไม่มาคุย จนล่าสุดเขานัด โทรไปหาแล้วก็เขาก็ไม่รับโทรศัพท์แล้วเขาก็ปิดเครื่องหนูกับครอบครัวก็เลยตัดสินใจแจ้งความค่ะ และหลังจากแจ้งความวันนั้น หลังจากก่อนที่จะแจ้งความเขาก็ได้อ่าภรรยาเขาก็ขอเจรจาอีกรอบนึง หนูก็ให้โอกาสภรรยาเขาแต่ผลปรากฏว่าการเจรจาครั้งนั้นคือตกลงกันไม่ได้ หนูก็เลยตัดสินใจแจ้งความและหลังจากที่หนูแจ้งความนั้นเขาก็ไม่ได้โทรมาติดต่อหรือว่าจะมารับผิดชอบอะไรเลยในทางกลับกันเขากลับไปปล่อยข่าวว่า หนูอ่ะ สมยอมกับเขาสร้างสถานการณ์ อ่าเพื่อที่จะอยากเรียกร้องเอาเงินแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ พอสักพักนึงก็มาปล่อยข่าวอีกว่าเขากับหนูอ่ะเคยมีอะไรกันนานแล้วเขาส่งเสียหนูมาเสียเงินกับหนูเท่าไหร่แล้วซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ได้เป็นความจริงเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ผลปรากฏว่ามีแต่ละคนอ่ะโทรมาถามหนูว่ามันจริงไหมมันใช่ไหมเพราะว่าข่าวแบบเนี้ยเขาโทรมาเล่าเขาโทรเขาคุยกันอ่าตามโรงเรียนต่างๆแล้วก็ตามสังคมที่หนูอยู่อะค่ะ ก็ตอนนี้คือกังวลก็คือเรื่องมันเกิดตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกาแต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันมันช้าไปหมดเลยอะค่ะและการดำเนินชีวิตของหนูในแต่ละวันเนี่ยก็คือแบบ เราดำเนินชีวิตลำบากเราหวาดกลัวเราไปไหนเราก็ไม่รู้เพราะเราเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวแล้วเราไปดันไปมีเรื่องกับผู้บริหารระดับสูงแล้วเขาเหมือนแบบ เขาไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจเลยทั้งๆที่เขาเขาผิดเต็มๆอะค่ะทั้งๆที่ขนาดหนูมีคลิปมีหลักฐานเขาเหมือนไม่กลัวเลยเขาเหมือนแบบ ไม่แคร์ไม่อยากทำอะไรก็ทำประมาณนี้ค่ะ ค่ะ กรณีของหนูเนี่ยเป็นกรณีสุดท้าย ก่อนหน้านี้หนูไม่รู้ว่าเขาอาจจะทำอะไรกับใครหรือเขาอาจจะเคยมีกรณีแบบนี้ไหมหรือเขาเคลียร์ได้ไหมหรือยังไงแต่สำหรับหนูมันไม่ใช่ค่ะ เกียรติและศักดิ์ศรีมันสำคัญนะคะคือตอนนี้ก็สิ่งที่อยากทำก็คืออยากย้ายกลับไปอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ค่ะเพราะว่าตอนนี้คือสิ่งที่กลัวก็คือความปลอดภัยและการดำรงชีวิต หนูไม่สามารถอยู่ตรงนั้นได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นรถอีกคันหนึ่งนะคะไม่ไม่ใช่คันนี้ แต่นี่ค่ะ
ในตัวเรา
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นเจ้าของม่านรูดค่ะ พอเลี้ยวรถเข้าปุ๊บคนนี้เขาเหมือนจะเอากุญแจมาให้อ่ะค่ะ ค่ะ
วันนี้เราเดินออกมา
ค่ะ แล้วนี่เขาก็ถือกระเป๋าหนูไปแล้วเขาก็พูด เป็นถึงผอ.ไม่น่าทำขนาดนี้เลยความปลอดภัยในการทำงานไม่มีเลย แรกๆเครียดมากเลยคือแบบ ไม่กล้าไปทำงานเราจะไปทำงานยังไงเราจะอยู่ยังไงคือไม่อยากไปไหนเลยอยากอยู่บ้านกับพ่อกับแม่อย่างเดียวเลย ช่วงแรกๆนี่คือถ้ากลับมาที่พักที่พะเยาก็คือ พ่อจะมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยตลอดค่ะไม่นอนคนเดียวไม่ได้เพราะว่า ภาพยังติดตาทุกวันนี้ยังฝันร้ายอยู่เหมือนแบบ จะมีผู้ชายมาหามาเข้ามาทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝันร้ายแทบทุกคืนเลยค่ะ เพราะว่า เราก็คิดกลัวว่าเขาจะให้คนอื่นมาทำร้ายเราไหม เพราะว่าตอนนี้คือเขาแบบว่านิ่งเฉยเขาไม่กลัวในสิ่งที่เขาทำเลยอะค่ะ ไม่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 มีสะทกสะท้านเลยค่ะ แล้วก็ขยันปล่อยข่าวที่จะทำให้หนูเสียหายอยู่ตลอดเลย หนูรับโทรศัพท์แทบไม่หวั่นไม่ไหว ตอบแชทแทบไม่หวั่นไม่ไหว ว่า แบบนี้จริงไหม เขาคุยกันมาว่าแบบนี้จริงไหม แต่จริงๆแล้วคือแบบยิ่งฟังแล้วก็ยิ่งเสียความรู้สึกแล้วรู้สึกแย่กับ ผู้บริหารคนนี้ คือเหมือนเขาไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลย ในทางกลับกันก็พูดดีเข้าตัว แล้วก็ผลักไสความชั่วว่าหนูเป็นคนผิดอะค่ะ คือหนูรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับหนูเลยอะค่ะ ชีวิตหนูอยู่แทบไม่เป็นสุขเลย จากหนูอยู่กับลูกสองคนตอนนี้ก็คือระแวงไปหมด แล้วก็ต้องได้หลบหลบซ่อนๆอยู่นั่นทีอยู่นี่ที คือรู้สึกว่าความปลอดภัยมันไม่มีเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตามความรู้สึกของหนูอะตั้งแต่หนูแจ้งความไปอะ คดีก็ดำเนินการไปอย่างเชื่องช้า ไม่มีการขับเคลื่อนใดๆเลย หนูก็ทั้งบ้านหนูพ่อกับแม่ก็ห่วงชีวิตความเป็นอยู่ความปลอดภัยของหนูอะค่ะ ตอนนี้